สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนทุกคนนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ นักเรียนจะเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ สำหรับจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ก็ข้อ1ก็คือ อธิบายการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าได้ ข้อ 2 เขียนจำนวนของตัวไม่ทราบค่าได้ และสุดท้ายข้อ 3 นักเรียนให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนนั่นเองค่ะ นักเรียนคะในตอนนี้คุณครูจะพานักเรียนทุกคนมาดูตารางการเปรียบเทียบการย้ายข้างของเครื่องหมายต่างๆนะคะ แบ่งทั้งหมดเป็น 3 คอลัมน์ คอลัมน์ที่ 1 จำนวนที่มีค่า คอลัมน์ที่ 2 ย้ายข้าง คอลัมน์ที่ 3 คือได้ค่าเป็นจำนวน ตัวอย่างเช่น เครื่องหมายบวก ถ้าย้ายข้างก็จะได้เป็นเครื่องหมายลบ เครื่องหมายลบ ถ้าย้ายข้างก็จะได้เป็นเครื่องหมายบวก เครื่องหมายคูณ ถ้าย้ายข้างก็จะได้เป็นเครื่องหมายหาร ส่วนเครื่องหมายหาร ถ้าย้ายข้างก็จะได้เป็นเครื่องหมายคูณนะคะ นักเรียนจำตารางนี้ไว้นะคะ เพราะเราจะนำไปใช้ประโยชน์เมื่อหาคำตอบของตัวไม่ทราบค่าของเราค่ะ ทีนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันเลยนะคะ โจทย์ของคุณครู 632,428 บวก ช่องว่างเท่ากับ 924,136 นะคะลูก กติกาของเรานะคะ คุณครูจะให้เครื่องหมายเท่ากับอยู่กึ่งกลางนะคะจำนวน 632,428 บวกช่องว่างจะเป็นจำนวนที่อยู่ฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ ส่วน 924,136 คือจำนวนที่อยู่ฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ โอเค มาดูวิธีทำนะคะลูก ขีดเส้นใต้2เส้นให้เรียบร้อยนะคะ จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบนะคะ จะได้ช่องว่างนะคะ ช่องว่างคุณครูจะเรียกว่าช่องว่าง หรืออีกชื่อเรียกหนึ่งก็คือตัวไม่ทราบค่านะคะลูก แล้วฝั่งขวาก็จะเหลือเท่ากับ 924,136 ซึ่งจำนวนนี้จะอยู่ฝั่งขวาเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้นักเรียนสังเกตดูโจทย์ โจทย์ของเราฝั่งซ้ายนะคะ เครื่องหมายที่เขากำหนดให้คือเครื่องหมายบวก จากตารางที่คุณครูให้นักเรียนดูเมื่อตะกี้นี้ ถ้าสมมติว่าเป็นเครื่องหมายบวก ถ้าหากย้ายข้าง จะเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย เป็นเครื่องหมายลบนะคะลูก ทีนี้จำนวนที่อยู่ฝั่งซ้ายเราก็ยกลงมาเหมือนเดิมนะคะ 632,428 ยกลงมาเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นนะคะฝั่งซ้ายก็จะได้ช่องว่างเท่ากับ 291,708 มาจากไหนก็มาจาก 924,136 ลบกับ 632,428 นั่นเองค่ะ สุดท้ายเราก็ตอบขีดเส้นใต้2เส้นให้เรียบร้อยนะคะ ตัวไม่ทราบค่าหรือช่องว่างนะคะ ตอบ 291,708 หรือนักเรียนจะตอบว่า 632,428 บวก 291,708 เท่ากับ 924,136 ก็ได้นะคะลูก นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมลูก ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่คุณครูทำขึ้นมาตรงนี้ ก็หมายความว่าแทนนะคะ ช่องว่างจากโจทย์ หรือแทนตัวไม่ทราบค่านั่นเองค่ะลูก ง่ายใช่ไหมคะ ข้อ 1 ตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะลูก มาต่อกันที่ข้อ 2 นะคะนักเรียน โจทย์ของคุณครูก็คือช่องว่าง ลบ 1,250,800 นะคะ เท่ากับ 1,147,197 นะคะ กติกายังคงเหมือนเดิม คุณครูให้เครื่องหมายเท่ากับอยู่กึ่งกลางนะคะ แล้วแบ่งจำนวนฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบนะคะนักเรียนจะได้อีกกติกาหนึ่งก็คือ เราจะต้องย้ายจำนวนตัวเลขและเครื่องหมายให้ออกห่างจากช่องว่างหรือตัวไม่ทราบค่ามากที่สุดนะคะ ดังนั้นฝั่งซ้ายจะเหลือช่องว่างแล้วฝั่งขวาจะเหลืออะไรคะ ฝั่งขวาก็ยังคงตัวเลขตัวเดิมนะคะ คือ 1,147,197 การย้ายเครื่องหมายคุณครูให้ดูแล้วตั้งแต่ข้างต้นนะคะ ถ้าหากโจทย์เป็นเครื่องหมายลบ เมื่อเราจะย้ายข้างจะเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วจำนวนตัวเลขฝั่งซ้ายเราก็ยกลงมาเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นก็จะได้ช่องว่างนะคะ แทนด้วย 2,397,997 นั่นเองค่ะ สุดท้ายเราก็ตอบนะคะ ช่องว่างหรือตัวไม่ทราบค่ามีค่าเท่ากับ 2,397,997 หรือเราจะตอบว่า 2,397,997 ลบ 1,250,800 เท่ากับ 1,147,197 นะคะ จะสังเกตเห็นช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมา นั่นก็คือแทนตัวไม่ทราบค่าหรือแทนช่องว่างของเราตามโจทย์นั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะสำหรับการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า การบวกและการลบนะคะ เมื่อเรียนเสร็จแล้วก็ต้องมีแบบฝึกหัดนะคะคำสั่งก็คือจงแสดงวิธีทำและหาคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดก็มีทั้งหมด 2 ข้อนะคะ เป็นวิธีบวกและวิธีลบนะคะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน กับการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้คุณครูหวังว่าการเรียนในชั่วโมงนี้คงไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนนะคะ กติกาในการส่งงานยังคงเหมือนเดิมนะคะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในกลุ่มแชทของเรา ถ้าคุณครูกดหัวใจให้แสดงว่านักเรียนทำถูกต้องแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้พบกันเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ